เฮ้ย มาวะ ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้มาลุยงานอยู่ที่ท่านาครับ เป็นนาโน้ตกันสี่ยืด มาเกี่ยวครั้งแรกครับ5 ไร่ จัดไป ไปเลยครับลงเลยฮะ6 ไร่นะครับ5 ไร่ 6 ไร่ อย่างเชิงอย่างเชิง โอ้ข้าวแน่นตึกเลยครับ เหลืองดีจังเลยนะครับผม เหลืองมากเลยนะครับจะได้เกี่ยวข้าวมาฤดูนี้นะ ไม่เคยเกี่ยวข้าวขายเหลืองขนาดนี้มาก่อน มีนาโนกสียื่นนี่เอง ที่เหลืองจัด โอ้โหดูล้มข้างกันนา ดินเหนียว ดินดำปีเลยครับ ข้าวถึงงามดีจังเลยเนาะ จะได้ไร่ละเกวียนหรือเปล่าแต่ข้าวแน่นตึ๊บแล้วฮะ อุ้ยนี่ครับเพื่อนเดี๋ยวพาดูข้าว โอ้โห นี่ เหลืองนวลดีจังเลยครับ ข้าวสุดยอดเลย นี่ข้าวหอมพวงนี่ต้องเกี่ยวอย่างนี้ จะตีแบบ ไม่ติดแส้เลย ไป เดี๋ยวไปหลบร่มก่อนเดี๋ยวให้ไปโอการคณาไปก่อนนะครับ มาแล้วครับรถลาก ฮีโน่ซะด้วยเนี่ยอย่างนี้ก็ใช้เครื่องสี่สูบอะ เครื่องปิกอัพอะนะ โอ้ใส่กล่อง ECU ด้วยว่ะเต มีแปะที่กระจก ECU Shop
โอ้อะไรล้นคันนี้
นี่ โอ้ย เมื่อประมาณ 5-6 เกียนได้ ข้าวแน่นตึ๊บเลยครับ ดูไหลนะฮะ ไหลดีครับ โน้ตบอกว่าหวานไร่ละ3ถังนะฮะแต่แหมดินดีอะ แต่กอปึ๊บเลย ดูตรงนี้เหมือนภูฟ้าเนาะโอเนาะ ฮะข้าวมันงามจัด โอ้แล้วครับ ตุ้มนี้น่าจะรอบนี้น่าต้องเทก่อนนะครับ ข้าว ไม่ค่อยแก่งเท่าที่ควรนะเหมือนจะแบบฟูฟ้ามีเม็ดดำเยอะหน่อย เนี่ยเม็ด รีบๆก็เยอะเหมือนกัน อาจจะเพราะหลงงามฮะ แต่น้ำหนักพอได้ฮะ ดูฟางนะครับ เนี่ยข้าวฟูฟ้าฟางจะเละ พี่ดูเลย ฟางเละแล้วจะแบบ ป่นยิกเลย จะป่นเลยครับ เนี่ย นะครับพี่ คือเหมือนข้าวกาบใบเขาพูดว่างามจัดอะเนี่ยดูเนี่ย โอ้เทเลย เดี๋ยวเทก่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้โอเกตอุ้มเดี๋ยวเหลือไส้ๆเดี๋ยวให้ โดนกระตียืดเล่นเลยไม่เคยเกี่ยวอะ <laughs> สายย่ำนา ไม่เคยขับมา นาแล้วนาตัวเองด้วยอ่ะเดี๋ยวให้จัดเดี๋ยวให้โอไปเก็บให้หมดก่อนตรงนู้น เดี๋ยวเกี่ยวล้อไปเขาบอกตรงนู้นมันล่มหน่อยนึง แล้วข้างนามันล้มข้างนาไงโอก็เลยเอาล้มมาก่อนแล้วก็เหลือตั้งไว้เดี๋ยววิ่งโฉบไปเขา แป๊บเดียว ไปครับเก็บข้างนาลกหน่อย มีทั้งปืนมีทั้งพงเลย ดีนะไม่มีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยๆโฉบเข้าไปครับโฉบวนเข้าไปอย่างนี้เนี่ยวนเหมือนเกี่ยวในไส้อ่ะ เพราะว่าล้อริมเห็นเขาบอกว่ามันล่มหน่อยมั้ง อ๋อ กระดกอ่ะ เคยได้มากสุด3 เกวียน 70นะครับ ที่ทำมานะแปลงนี้ถามโน้ตเขาเมื่อกี้นี้ คราวนี้ได้มากกว่าแน่นอนเพราะว่าข้าวดี นะฮะเจ้าของข้าวเสื้อน้ำเงินนะครับตัวน้อยๆ เดี๋ยวค่อยวนเข้าไปเรื่อยๆวนเข้าไปหาหัวนานะฮะ นี่มีเป็นเชื้อราบ้างนี่ เนี่ยครับที่พาแห้งๆแห้งๆแห้งเนี่ยฮะ เนี่ย นี่ เม็ดมีดำนะที่พาให้ข้าวไม่ดีเท่าที่ควรเอาง่ายๆอ่ะต้นดีครับแต่แบบ รวงก็ดีนะแต่คือมันไม่แก่งเท่าที่ควรอ่ะไม่ใสเหมือนแถวบ้าน เนี่ยมีเม็ดดำเยอะฮะ นะครับจัดไปวนไปเรื่อยๆ น่าจะเหลืออีก2รอยน่าจะจบครับริมคนานะครับ นี่นะครับ ไม่ติดแส้นะจ๊ะ ฟางสด ยับเลย มีก็ ส่วนน้อยครับถือว่า ปกติแล้วแหละ ที่เกี่ยวข้าว หอมพวกเนี้ยนะ นี่ เช็คดิ ผมว่าต้องมีคนสงสัยบ้างนะจะออกมากจะออกน้อยอยู่ที่ข้าวถ้าเกี่ยวเหลืองเนี่ยมันก็น้อยฮะ เนี่ยครับ นี่ใต้รอยหนาๆเลยเด้อ อ่ะดูเอาเด้อพี่น้อง นี่ ส่วนน้อยนะอันนี้เป็นข้าวรีบข้าวอะไร ปกติ เพราะว่ารถเกี่ยวเนี่ยมันต้องสูญเสียอยู่แล้วครับ แต่เขาบอกสูญเสียไม่เกิน 3% ของข้าวที่ได้มั้งเห็นเขาเขียนติดรถมานะฮะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรครับ ข้าวดีไงก็ได้รายละเอียดครับผม เห็นมีพี่คนนึงบอกว่าให้ผมแวะฟังให้ดูหน่อย ในเม้นต์นะเขาบอก คันเกี่ยวมันก็แล้วแต่บางทีถ้าเกิดข้าวพี่เปียกเปียกมัน ก็สลัดออกจากฟางไม่หมดอ่ะ มันชื้นอ่ะมันอึนนะครับ ถ้าแห้งๆเลยอ่ะถ้าออกเยอะก็ไปอย่างถ้าแห้งๆเกี่ยวฝุ่นกบเลยงั้นโอ้โหค่อนข้างที่จะดีเลยครับ เกี่ยวสดก็ ไม่ค่อยดีมันก็ต้องทำใจครับแต่สุดท้ายข้าวดีก็ยังไงก็ได้ดีอยู่แล้วพี่ไม่ต้องกลัวนะฮะ เพราะว่า <laughs> ผมคิดว่าเจ้าของรถคันไหนเนี่ยเจ้าของรถเกี่ยวคันไหนคงไม่มีใครที่จะแบบ จะเกี่ยวอย่างเดียวจนแบบ จะออกเยอะกูก็ไม่สนหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไง ส่วนมากก็ทำนากันส่วนตัวผมก็คอยดูตลอด ผมเกี่ยวของลูกค้าแบบไหนผมเกี่ยวของผมก็แบบนั้นนะผมไม่เคยมีอะไรพิเศษขึ้นมาเลย แบบไหนก็แบบนั้นเลย เราก็ทำแบบสไตล์เกี่ยวนาเราแล้วก็เกี่ยวนาลูกค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนั้นแหละ สุดท้ายอยู่ที่ใจคนล้วนๆพี่ <laughs> จริงๆอย่าไปคิดเยอะ คิดมากปวดหัวแก่เร็วเด้อ <laughs> ข่าวดีนะเจ้าของถ่ายใหญ่สงสัยจะลงสตอรี่ จะโผล่อีกแล้วฮะ โอ้โหช่างตีเขา โผล่แล้วโอ้โหดีจริงเหลืออีกเป็นอุ้มซะมั้งเนี่ย มีสิทธิ์นะครับเนี่ย6 เกียร์แล้วเนี่ยทำลายสถิติเลยครับเนี่ย โอ้โหให้มาเกี่ยวครั้งแรกก็เจอข้าวดีเลยเป็นไงล่ะ นี่ ไป แหมถ้าข้าว ไม่ติดฟูฟ้านะ แจ๋วเลยนะเนี่ย แต่นี่ก็ถือว่าแจ๋วอยู่ครับ5 ไร่ฮะเกินนาแล้วเนี่ยถ้า5 ไร่ได้6 เกียนนี่ก็เกิน มา โอ้6 เกียนซะบ้าง เฮ้ยมีลุ้น6 เกียนแล้วเนี่ย แน่นอนว่ะ ฮะ โอ้ย โอ้ เฮ้ยมาวะ แม่ แหม เท่จริงว่ะ ไปเคยขับที่ไหนมาปะเนี่ยไม่เคยครั้งแรกเฮ้ยครั้งแรกแจ๋วอยู่ได้ขนาดเนี้ยได้อยู่ ตีดูเขาล้มกด คอยเลี้ยงมันหน่อย เอ้ยมา เท่จริง แต่ดีคนขับตัวเล็กเนี่ยมุดตะแคงมันดีจังเลย นี่ครับไหลดีจัด ปึ๊บ ปลดหัวแก้วเนี่ย เด้าเด้าเว้ย อ๋อ งั้นนะเลี้ยวให้ดินกระจายไปเลยนะเรา วับถอยหลังรถ ดึงถอยหลังเลยดึงมาดึงคู่เลย ขอโทษมันห่างเลยครับไปตามหัวแก้ว เอา <laughs> เออไป เออเอา ไปไปข่าวรวมหมดแล้ว <laughs> จะไม่ได้6 เกมข้าวนี้แล้วเว้ย เออไปเลย เอาละ <laughs> สายซิ่งยันมาเป็นไงล่ะ วัยรุ่นกระทิงแดงลูกผู้ชายตัวจริง เอาเรื่องครับ เจ้าของนาเกี่ยวเองเลย ไปครับเอาได้อยู่ได้อยู่อันนี้ รอบแรกเดี๋ยวรอบสองดีขึ้นเอา แล้วเลี้ยวแล้วครับ เออ แม่มันแรงไปหน่อยมันแรงไปหน่อย เออไป เอาเว้ย <laughs> เนี่ยเราก็แบบนี้ผมก็แบบนี้มาก่อน คนเราอะแรกๆเลย <laughs> มันก็เด้งจังเว้ย ไปครับเริ่มคล่องแล้วเริ่มได้เริ่มได้ คนเป็นรถอยู่แล้วเพื่อนฝึกไม่ยาก แล้วคนสนใจในแป๊บเดียว ดูหัวงาน เอาแล้ว <laughs> อย่างมือก็ยังไม่คุ้นชิน โอ้ เนี่ยฝึกก็ต้องฝึกเข้าตั้งนี้ไปก่อนครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น step รู้จากช่วงรถว่า หัวหันไปตรงนี้ตูดอยู่ประมาณไหนแท็กเหยียบตรงนี้ข้างซ้ายอยู่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ต้องรู้ขนาดนั้นเลยนะ เพราะไม่งั้นตูดเติดระเบิดหมดเนี่ยอย่างไปเกี่ยวเจอต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ครับอย่างบางทีไปเลี้ยวเทข้าวที่แคบๆอะไรอย่างเงี้ย ไปบิดโดนหกล้อบ้างอะไรบ้างก็ว่าไป ลืมบอกให้แบ่งครึ่งถ้าไม่หมดนะครับ เนี่ยถ้าเหลืออย่างเงี้ยถ้าเหลือปากอ่ะแบ่งครึ่งปากเลยครับจะลงรอยพอดีจะไม่กินฟางถ้าเกิดเราเกี่ยวมาเต็มปากอ่ะพอเราเกี่ยวกลับไปจะกินฟางซ้ายขวาเลย แบ่งครึ่งมา จะไม่กินฟางครับโอ้โหรอเป็นเกียนไปแล้ว โอ้ยทางหลังฝนมามืดแล้ววัยรุ่น โอ้แจ๋วเลยว่ะข้าวดีว่ะ เอาเลย เฮ้ย <laughs> เอาถนัดซ้ายถนัดซ้ายนี่ แม่มันต่อยแรงว่ะ เฮ้ย แม่ เขาเกรงกลัวแบบกระเด้าไง control แบบ control มันไวอะปั๊มมันไว ไป เอา สับโจ้ ไป โผล่หน่อยๆครับเป็นเกียร์80มีสิทธิ์ได้6เกียร์นะครับ5 ไร่แจ๋วจัด เดี๋ยวเทข้าวไก่เขาก่อน พอได้พอได้ ไปลุ้น6ไปลุ้น6
จะได้ข้าวซะหน่อย ว่าข้าวลวกไปหมด
เก๋าล่วงไปหลายถัง
ละว่าข้าวลวกไปหมด
เออ โอ้โหพอแล้ว เฮ้ยโน้ตไม่ช่วยพ่อเองจับเหรอโอ้โห โอ้
ตอนนี้ โอ้ เยอะจังเนี่ย
เดี๋ยวตัวจะเรียกใส่นู้นได้ สวยดีเนี่ย อุ้มนี้สวยเนี่ยเนาะ อุ้มนี้ข้าวสวย บอกข้าวสวย นี่ครับโอ้โห เหลืองจ้าแกงกักเลย ใส่กิ๊กเลยฮะ จุกี่ตันนะ6 กว่า น้ำหนักดีๆได้ถึง7 เกวียน
ไม่ได้ก็
ไม่ค่อยหนัก
ว่า
7 เกวียนบ้าน6 เกวียนบ้านแล้วแต่น้ำหนักข้าว โอ้
ข้าวก็หนัก
พอหนักครับแก่งดี ก็ไปครับ ไปขายเขาไปขายถ้าข้าวไพบูลย์เนี่ยฮะ เมื่อวานราคามัน 6,400 นะครับหอมพวงเบอร์ 20เนี่ย อันนี้น้าเขาเอาผ้าเต็นท์มากลัวฝนตกมันครึ้มอยู่ที่แรกนะฮะ ไป ชิวๆ ไอ้ยา มันแรงตรงท่อ ออกข้างนี่แหละ <laughs> อาชีพพ่อไม่ต้องง้อปริญญาเห็นไหมอยู่ที่ตูดรถจัดไป ไปครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปขึ้นเทรลเลอร์กัน ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเสร็จไปได้ดี5 ไร่จัดไป6 เกวียน สบายสบาย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผม ร้อนจริงๆครับวันนี้ สุดยอดเลยไหม้ไปหมดแล้วมือ โอเคครับเรียบร้อย ไปแล้วครับก็ยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมยังไงมีคลิปออกมาให้ชมเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามกาญจนาพา Seed x.1 แฟนเพจด้วยนะครับผมไปแล้วครับขอบคุณครับ